อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับโนจิราภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้โนจะมาทำสูตรมาร์กหน้าด้วยกาแฟค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาริ้วรอยแห่งวัยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รวมถึงคนที่หน้าหมองคล้ำหน้าไม่กระจ่างใสด้วยนะคะ วันนี้เป็นสูตรที่ง่ายค่ะ ยิ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้กาแฟเป็นประจำนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ แต่ก่อนจะไปลอง ต้องไปดูก่อนค่ะว่ามีสูตรอะไรบ้าง แล้วก็มีส่วนผสมอะไรค่ะ
ส่วนผสมวันนี้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟ 1 ช้อนชานะคะ แล้วตามด้วยค่ะ อันนี้เป็นเจลลี่มาร์กนะคะ สูตรต่อต้าน และฟื้นฟูริ้วรอย ช่วยปกป้องผิวไม่ให้เกิดอันตรายจากรังสี UV แล้วก็แสงแดดได้นะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณมีความสุขภาพดี และดูสดใส ช่วยชะลอความแก่ไม่มีริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสื่อมของเซลล์ผิวนะคะ ทุกคน เจลลี่มาร์กลงไป หมดเลยค่ะ จุกๆ ต่อไปนะคะก็ใช้ ผงนางพญาค่ะ ผงตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรหลักนะคะ 7 ชนิด แล้วก็มีสมุนไพรเล็กๆ อีกหลายชนิดนะคะ ผสมรวมกันอยู่นะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ และก็เพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่านหน้าขาวนะคะ สมุนไพรพวกนี้สามารถคลิกลิงก์นะคะ ไปสั่งซื้อกับโนได้โดยใน Line แอดนะคะ คลิกลิงก์ในคอมเมนต์หรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะสำหรับสมุนไพรนะคะ คนทั้งหมดให้เข้ากันก่อนค่ะ โอเคนะคะ ได้ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะเติมนมนะคะ ค่อยๆเติมนะคะ เพื่อให้เจลลี่มาร์คของเรามันหนืดนะคะ ไม่มีนมสามารถใช้น้ำเปล่าธรรมดาได้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะสำหรับเจลลี่มาร์คที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยนะคะ ต่อต้านการเสื่อมของเซลล์ผิว และสามารถช่วยลดฝ้ากระได้นะคะ เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากัน โอเค เมื่อได้มาร์กแล้วนะคะ ก็คือมาร์กบนหน้าได้เลย ตัวนี้เป็นเนื้อเจลลี่แบบลอกได้นะคะ ทุกคนทำแบบเข้มข้นมากเข้มข้นน้อย อันนี้แล้วแต่ได้เลย สามารถทาบริเวณปากได้นะทุกคน ทุกคนรอให้แห้งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ รอให้มันแห้งแล้วก็คือลอกออกได้เลยนะคะ และนี่ก็คือมาร์คเจลลี่นะคะสำหรับคนที่อยากลดริ้วรอยแห่งวัยนะคะ และถ้าเกิดว่าทำหนาแบบนัวมันต้องใช้เวลาในการที่แบบรอให้มันแห้งมากเลยนะ มันต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ที่หนูทำเนี่ยมันยังแห้งไม่ดีเลยนะคะ ทุกคนมันก็จะลอกยากนิดนึงสำหรับคนที่สนใจผงสมุนไพรนะคะ สามารถคลิกลิงก์ในคอมเมนต์หรือว่าคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยค่ะมาร์กแล้วผิวจะมีความเด้งความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะลองไปทำตามกันดูได้ วันนี้หนูไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ